สวัสดีครับคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศหน้าร้านของเรากันบ้างนะครับวันนี้ก็กำลังปรับภูมิทัศน์หน้าร้านใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกโรตารี่มือสองนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอัปเดตสินค้าหน้าร้านรถไถมือสองตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่มีครบนะโรตารี่นะครับมือสองมีนะครับแปดสิบเซนตัวละ สามหมื่น ตัวละ สองหมื่นห้าพัน มีหรือว่าขนาดเมตรหกก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็จะตามสภาพแบบนี้นะครับโรตารี่มือสองผมขายตามสภาพต้องมาดูมารับกลับเองหรือว่าถ้าเป็นสวยๆเมตรหกก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับเมตรแปดสวยๆก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็สองเมตรยี่สิบก็มีครับสองเมตรยี่สิบก็ประมาณ หกหมื่นห้าพัน เครื่องปลูกอ้อยนะครับตัวนี้จะเป็นของใหม่มือหนึ่งผ่อนดาวได้ครับเครื่องละ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับเครื่องปลูกอ้อยของเราก็สามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับว่าแต่ลูกค้ามีสมุดเขียวสมุดเกษตรกรนะครับผ่อนผ่านสินเชื่อนะครับสินเชื่อหนึ่งแล้วกันนะครับเขามามาซื้อให้ให้เราเราก็ไปผ่อนผ่านกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับรถมีหลายรุ่นหลายคันครับยันมาโซนด้านหลังนะครับสามารถผ่อนดาวได้นะ เอฟ ซี ยันมาผ่อนดาวได้ส่วนคูโบต้าอิซากินิวฮอลแลนด์นะครับรถเกี่ยวขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับอ่ะมีรถไถนาเดินตามอยู่สองคันนะครับวันนี้ ปล่อยของเลยแล้วกันนะครับโละสต็อกนะครับมาเอามาเลือกเอาครับ ขายแบบนี้นะครับตามสภาพคันนี้ก็ สองหมื่นห้าพัน ครับ สองหมื่นห้าพัน โครง เอ็น ซี พัดเครื่องเก้าแรงนะครับส่วนตัวนี้เครื่องหนึ่งร้อยสิบแรง สองหมื่นห้าพัน เช่นกันนะครับก็จะเป็นโครงสยามนะครับเป็นโครงสยามนะครับ สองหมื่นห้าพัน เช่นกันนะครับใครสนใจนะครับรีบมายกเลยนะครับรับกลับเองตามสภาพนะครับมาดู เค อาร์ ที ครับนี่รถไถแบบนั่งขับนะครับตัวนี้ไม่ใช่รถไถไทยประดิษฐ์นะตัวนี้นะครับรถศูนย์คูโบต้าเองเลยนะครับอ่ามีด้านหน้ามีหางให้นะครับยางใหม่สี่เส้นสตาร์ทแบตเตอรี่ได้ปกติผมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เอาไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เอฟ ซี หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับรถเล็กๆจิ๋วๆเข้าร่องอ้อยนะครับนี่นี่ในสต็อกมีสามคันครับสวยๆคันนี้รถร้อยชั่วโมงปีหกหกนะ เอฟ ซี นะครับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับราคาแบ่งปันกันไปใช้ครับสวยๆเลยนะครับสภาพก็คือ ต้องบอกว่าเหมือนรถใหม่มือหนึ่งครับอ่ามาอีกหนึ่งคันครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับยี่สิบสี่แรงม้าสองเพลา โฟร์ wheel นะครับแตกต่างกันรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัย power เอฟ ซี นะครับพวงมาลัย power ก็นะครับใช้งานสบายๆครับอ่าพวกนี้ก็รถเข้าร่องอ้อยเครื่องสางใบอ้อยตีใบอ้อยนะครับพวกนี้นะ อ่าใครสนใจก็ ราคาตัวนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้คูโบต้า บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ รถเข้าร่องอ้อยครับตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้รถปีหกสามนะครับรถปีหกสามสภาพสีสวยเดิมเลยตรงไหนมีจุดรั่วจุดซึมเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับเช็คให้ก่อนส่งนะครับรับประกันหลังการขายครับอ่ะมารถไถนะครับรถเล็กๆเข้าสวนไว้ดันไว้ไถครับรุ่นนี้นะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ครับรถเจ็ดสิบกว่าชั่วโมงนะ เอฟ ซี นะครับเขาเป็นบ่าวหาดใหญ่มาตัวนี้นะฮะบ่าวหาดใหญ่ได้หางนะครับรถแทบยังไม่ได้ลงดินเลยครับแทบไม่ได้ใช้งานเลยเหมือนรถใหม่มือหนึ่งนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปีหกห้านะฮะเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาดูสามสิบสองแรงคันนี้ยังอยู่แหมอยู่นานจังเลยคันนี้ <laughs> ก็เพิ่งเข้ามาครับเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดวันนะครับตัวนี้ก็ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับด้านหน้าผานพวนนะครับด้านหน้าผานพวนสวยๆสภาพนางฟ้าไหมนี่แบบนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนี่รถสวยๆเดิมๆครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจได้ไว้ใช้งานมาเลยนะครับสามสองมี สี่เจ็ด เอส พี ครับในสต็อกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวผมหาฝาข้างมาให้แล้วก็เหลือเปลี่ยนกระจังหน้าเนาะ อันนี้เอาไปก่อนเลยที่ราคาตามสภาพนี้ก่อนนะครับตามสภาพนี้ก่อนก็คือยังเช็คไม่เสร็จนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าเช็คเรียบร้อยอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถ้าเปลี่ยนยางหลังด้วยก็สามเก้าเก้าประมาณนี้นะครับเช็คสวยๆพร้อมใช้ สี่เจ็ด เอส พี ครับตัวนี้ปีห้าแปด สามหก เอส พี ครับรถสวยเดิมนะครับนี่สภาพนางฟ้าใครไม่ชอบรถทำสีอยากได้รถเดิมๆไปไว้ใช้งานนะครับอ่ะผมปล่อยถูกๆครับปล่อยถูกๆไปนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสีเดิม หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะ เอฟ ซี คันนี้นะครับรถสวยมากนะครับรถเดิมเลยนะครับถัดมามาต่อสามสิบหกมีหลายคันนะครับช่วงนี้รถเข้าหลายคันสามสิบหกอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวตรงไหนมีรั่วมีซึมผมเก็บให้นะครับตัวนี้ก็ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เช่นกันเดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับเก็บสีจุดถลอกนะให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับก็เช็คให้พร้อมใช้แหละนะครับมีประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งคันครับสี่สิบ เอส พี ผมมีสองคันคือยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวคันนี้ก็เก็บสีคันล่างแล้วขายตามสภาพก่อนรถใช้งานได้ปกตินะครับระบบต่างๆนะครับทำงานได้ปกติเลย สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าลูกค้าเก็บสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรต่างๆรีเช็คให้นะครับเก็บสีเพื่อความสวยงามก็สามเจ็ดห้าเนาะเอาไปที่สามเจ็ดห้าประมาณนี้นะครับถัดมานะครับข้างๆกัน แอล สี่สิบ อย่าเข้าใจผิดนะ เอฟ ซี นะครับคันนี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับแต่ว่าเราเก็บโฉมเป็น เอส พี ให้นะครับเพื่อความสวยงามครับเพื่ออัปเกรดให้มันเป็นโฉมใหม่สักนิดนึงนะครับแล้วก็หางตัวนี้นะฮะหางก็จะเป็นหางหกด้วยเป็นหางหกตาช้างนะครับคันนี้เอาไปที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับมาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้ เช็คร้อยเนาะยางใหม่สี่เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวหน้ากากท่อซิ่งใส่ให้ครบสวยๆพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เอาไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พอ มาชมกันต่อครับ เอฟ ซี คลิปนี้ผมอาจจะพูดไปเร็วนิดนึงนะฮะก็ขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนัดมาได้นะครับเพราะว่าถ้าคลิปมันยาวไปนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ว่าเอ๊ะนานไปนะครับเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำบอกว่างี้นะครับนี่อุปกรณ์ต่อพ่วงมีนะโรตารี่มือหนึ่งโรตารี่มือสองนะครับริปเปอร์นะครับเครื่องยกมันชุดอ่าตัวขุดมันนะครับหางขุดมันนะครับหางยกล่องนะครับเทรลเลอร์สาลี่มีครบลูกค้าสามารถมาดูมาดูสินค้ามาเลือกรับกลับเองได้ผมมีส่วนลดให้นะอ่ะมาอีกหนึ่งคันครับห้าสิบนะครับตัวนี้เป็น ห้าสิบ ดี ที นะฮะสวยๆเลยนะครับยางก็หลนๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็คือตามสภาพก่อนนะครับรถปีหกสองครับตัวนี้ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน ตามสภาพ แต่ว่าหากเช็คหากเก็บงานหากเก็บสภาพนะครับ ก็คือไม่ข้าม สี่แสน แน่นอนนะครับ ไม่ข้าม สี่แสน แน่นอนก็ประมาณ สามเก้าห้า ประมาณนี้นะครับ ก็คือได้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นรวมเก็บงานรวมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มาดู ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะครับ เอ๊ะ ห้าสิบ ยังไง แต่ว่าทำไมติดเป็นสติกเกอร์ ห้าสองสองแปด นะครับ เป็น ห้าสิบ ดี ที ครับ แต่ว่าเราเบิก body มาใส่ใหม่ชุดทงชุดท้ายฝาครอบอะไรต่างๆ ข้างเครื่องแบบนี้เราเบิกใหม่นะครับ ก็คือแทบไม่ได้ทำสีเลยชุด body ก็เก็บแค่สีคันล่างนะครับ เปลี่ยนมีดให้นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้น ได้เสาค้ำได้ท่อซิ่งปลายได้นะครับ แล้วก็หน้ากากหางก็ได้เป็นหางใหม่ครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มนะ คันนี้นะครับ เอาไปที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผมเรียกว่า แอล ห้าศูนย์สองแปด แล้วกันนะครับ แอล ห้าศูนย์สองแปด แล้วกัน รถปี หกสิบ เช็คบิลประกันเครื่อง หก เดือนนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าอิซากินะครับ ชื่อรุ่นเขาก็เป็น เอ็น ที ห้าสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ แรงม้า ตัวนี้ก็เช็คเก็บงานเก็บระบบให้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น ยางหน้าครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เก็บสีคันล่างนะครับ สวยๆ เพื่อความสวยงาม ลูกหมากคันหน้าเช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ได้หางใหม่ด้วย รถ สามพัน ชั่วโมง แต่ว่าสภาพสวยครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม อ่ะ มาดูกับเจ้ารุ่นใหญ่กันบ้างนะครับ มาดูซีรีส์ M กันแล้ว รถรุ่นใหญ่ก็ซีรีส์ M พวก หกสอง พวก New Holland พวก เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มีนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ผมมี สอง คันนะครับ คันนี้ก็ สามพัน ชั่วโมงนะ เอฟ ซี นะครับ มีโครงกันปาล์มมาให้ ไม่มีหาง คันนี้เอาไปที่ สี่แสนสามหมื่น ครับ จัดโปรไป สี่แสนสามหมื่น เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ใครสนใจก็มารับไปไว้ใช้งานได้นะครับ เปิดจองน้องยังไม่มีเจ้าของนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น คันนี้นะครับ ข้อพิเศษก็คือได้ยางหน้าใหม่นะครับ เพราะว่ายางหน้ามาไม่มีนะครับ มันสวยนะครับ อ่ะ ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้ไม่พันแปดร้อยชั่วโมงการทำงานครับ เอฟ ซี รถสภาพสวยเดิม ไม่มีหางนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง มาอีกหนึ่งคันครับ รุ่นนี้คนถามเยอะนะครับ เจ้าคุณปู่ในตำนานนะครับ ใช้ดีใช้ทนต้องเป็น เอ็ม ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ แปด เกียร์หน้า สี่ เกียร์ถอยนะ เอฟ ซี พวงมาลัยจะเป็น Power G Rotor นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ ขายโละสต็อกนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ขายโละสต็อกอยู่นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้ สี่ สูบเทอร์โบนะครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะ รถสวยเดิมนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ดูความความเดิมของเขา นะครับ ความเดิมของเขาคันนี้นะครับ ผมให้ดูเลยครับ สภาพแบบเดิมๆสวยมากนะครับ รถ สองพันสองร้อย ชั่วโมงเนี่ย เป็นรถใช้งานกับพวกอ้อยมา โรงงานน้ำตาลมานะครับ น่าจะใช้ลากแค่อย่างเดียวครับ ดูท้ายสวยๆ ท้ายเดิมๆ ท้ายแห้งๆเลยนะครับ เนี่ย ท้ายเดิมๆ ท้ายแห้งๆเลยสวยๆแบบนี้ ไม่มีหางนะฮะ คันนี้เอาไปที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้า พัน สองพันสองร้อย ชั่วโมง รถปี หกสอง นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นี่เขาทำมาเทียบรุ่นกันครับ ห้าเจ็ด กับ เจ็ดสิบ ก็ประมาณหุ่นประมาณไซส์เดียวกันนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวก็พอๆกัน คันนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้น รถปี ห้าสี่ นะครับ รถปี ห้าสี่ ได้ด้านหน้าได้หางนะ คันเมื่อกี้ไม่มีหาง คันนี้ไม่ชั่วโมงไม่ขึ้น รถปี ห้าสี่ อันนี้เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้นะครับ อ่า จะเป็นยันม่า อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที เจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับ สองเพลา โฟร์วิว ครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่ของยันม่านะครับ ตัวนี้เอาไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ เอฟ ซี รถสวย ผมเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ของรุ่นใหญ่นะ พวก ดี ซี ร้อยยี่ ดี ซี ร้อยห้า ร้อยแปด นะครับ ตัวนี้ขึ้นได้นะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ส่วนขึ้น ดี ซี เจ็ดสิบ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ตัวนั้นตัวเล็กก็จะขึ้นรถแมคโครครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ มีหลายไซส์หลายขนาด ก็มาเลือกซื้อมาเลือกหากันได้นะครับ ตัวนี้รุ่นใหญ่ครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ยางใหม่สี่เส้น คันนี้อยู่นานนะครับ ผมตัดขายนะครับ ในราคาตัดโละสต็อกนะ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพไม่ชั่วโมงไม่ขึ้น รถปี ห้าสาม นะครับ ไม่มีหางนะ ตัวนี้เอาไปที่ สี่แสนสี่หมื่น อ่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องอัดฟางใหม่ครับ ตัวนี้ก็ล้างสต็อกเหมือนกัน เอามาโลล้างสต็อกนะครับ จาก สามแสนหกหมื่น นะครับ เอาไปที่ สามแสนสองหมื่น พอนะครับ เอาไปที่ สามแสนสองหมื่น นะครับ ของค่ายสยามสโตล่า รับประกันนะครับ รับประกันหนึ่งฤดูกาลเหมือนเดิมนะครับ ของค่ายสยามสโตล่านะ ตัวนี้นะครับ ดู นี่ชุด ชุดจับกับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ มือสอง เอาไปที่ แสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แสนห้าหมื่นเก้าพัน พวกหางตัดหญ้ามีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรถไถกับเราอีกนิดนึงนะฮะ รถไถก็ยังเหลือหลายรุ่นหลายคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถตักครับ สวยๆนะครับ พอดีเขาไปตักพวกกองน้ำมันเครื่องมานะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดตักสวยนะ ชุดตักสวยยางก็ถือว่าโอเคพอใช้ครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สภาพสวยๆ มาชมในโซนของรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวคันนี้ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี ปี ห้าเจ็ด ครับ เช็คแต่งบิ้วเต็มนะ ปูปากเลด ปูคอเลดนะครับ อ่า เกลียวดันนะครับ คอสปริง แท็กใหม่สองข้างนะครับ สวยๆ เช็คพร้อมใช้ครับตัวนี้นะครับ เอาไปที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ที่จริง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ จัดโปรลดราคาให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่กำลังหารถเกี่ยวรถอุ้มนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลย พร้อมลุยงานเลยแท็กใหม่สองข้างนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ รถใหม่สภาพนางฟ้า รถมือสองแต่สภาพเหมือนรถใหม่อ่ะ ต้องว่ารถใหม่สภาพนางฟ้าไม่ได้ รถมือสองแต่สภาพเหมือนรถใหม่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับ เนี่ยเป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้รอยติดชุดยกมันมานะครับ รถสวยเดิมครับ รถปี หกห้า นะครับ ตัวนี้ท้ายสวยๆแห้งๆนะครับ การันตีความเดิมว่าทุกอย่างทุกจุดซีลล้อต่างๆ ไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับครับ ตัวนี้เอาไปที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ สนใจจริงต่อรองนะครับ ผมลดให้จัดส่งให้ด้วยนะครับ ใครสนใจจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ torque นะครับ เป็นคลัตช์ระบบน้ำมันนะ เข้าเกียร์นะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์อ่ะนิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ สวยๆยังอยู่นะครับตัวนี้ สี่แสนสี่หมื่น ปีหกสามมีกองเปียกให้ เอฟ ซี อ่ะ สี่แสนสี่หมื่น มีกองเปียกให้ เอฟ ซี สวยๆเลยตัวนี้คันหน้าก็จะเป็นคันหน้าแบบคาราโลนะครับเป็นคันหน้าระบบเปิด นี่ครับ ไถแบบ มี diff lock สบายๆครับรุ่นนี้อ่ะนะครับมาดูสามสิบหกตัวถูกผมยังไม่ได้ไปเก็บสีนะครับตัวนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน พอดีมีรถที่ลูกค้าจองไว้ก่อนส่วนตัวนี้จะเป็นโซนรถผ่อนรถดาวนะครับอ่ะยันมาสามสิบเก้าแรงกำเงินมา หนึ่งแสน เลือกได้เลย นะครับผ่อนสี่ สี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีได้นะครับเหมือนคันนี้นะครับวางดาว เก้าหมื่นเจ็ดพัน ส่งปีละ สามหมื่นสี่พัน งวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับคันนี้ส่งที่ ส่งที่เจ็ดปีนะครับส่วนคันนี้ส่งหกปีหรือว่าใครอยากส่งน้อยกว่านั้นก็ได้คันนี้วางดาวที่ วางดาวที่ที่ ที่เก้าเอ่อที่แสนกับ สามพัน ส่งที่ปีละ สี่หมื่นแปดพัน แต่คันนี้จะส่งน้อยส่งสี่ปี นะครับคันนี้ส่งเจ็ดปีครับคันนี้วางดาวที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับส่งที่ปีละ สี่หมื่น กว่าบาทครับตัวนี้รถปีเดียวนะครับคันนี้รถปีหกเจ็ด สามสิบเก้าแรงก็ถือว่าน่าใช้นะครับเราผ่อนผ่านสินเชื่อของยันมาเฉพาะยันมานะครับที่ผ่อนดาวได้คันไหนที่ผมบอกผ่อนได้ก็คือผ่อนได้นะครับก็คือผมจะพูดแต่ยอดจัดนะครับเหมือน วาย เอ็ม สามห้าหนึ่งครับคันนี้นะครับวางดาวที่แสนกับ ห้าพัน ส่งที่ปีละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คันนี้ส่งหกปีส่งน้อยรถสวยนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับเงื่อนไขคือลูกค้าไม่ต้องไม่เคยติดเครดิตบูโรเนาะก็สามารถออกกับเราได้แล้วมีพื้นที่นิดๆหน่อยๆนะครับก็สามารถออกได้ตัวนี้วางดาวแสนสี่ครับตัวนี้เป็น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับยางใหม่สี่เส้นเช็คให้ใหม่ทั้งหมดตัวนี้ส่งที่ปีละ ห้าหมื่นสองพัน ส่งเจ็ดปี นะครับยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง นะครับตัวนี้ วางดาวที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ส่งที่ปีละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็คันนี้ครับ Solid ห้าสิบแรงผมช่วยดาวนะจากวางดาวที่สี่อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ผมให้ดาวแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถ้วนแล้วกันผมช่วยดาว สองหมื่นห้าพัน คันนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่อยู่ด้านหลังนี่นะครับใครสนใจนะครับหน้าร้านของเราวันนี้อัปเดตให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันช่วงต้นต้นเดือนนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครที่เกี่ยวข้าวอยู่และพอจะมีเวลาที่จะเข้ามาเลือกรถก็มาเลือกก่อนนะครับหน้านี้นะครับรถกำลังเข้าเยอะๆนะครับแล้วก็ลูกค้าก็กำลังหาเยอะด้วยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีศูนย์จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับ